สุดยอดความสำเร็จของธัญญ่า มั่งคั่งและสร้างรายได้ไม่ต้องพึ่งใคร เมื่อเราเห็นความสำเร็จของธัญญ่าจะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่เป็นผลของการทำงานอย่างมืออาชีพ และมีวิสัยทัศน์ชัดเจนชาวเน็ตทุกคนก็ไม่รอช้าในการค้นหาความมั่งคั่งของเธอ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอึ้งและต้องยอมรับว่ามันจริงๆ เริ่มต้นด้วยสตูดิโอ ESC Studio ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของครอบครัวธัญญ่ามีการลงทุนใหญ่ เพื่อสร้างสตูดิโอขนาดใหญ่ ให้เช่าถ่ายหนังและละครลงทุนถึง 600 ล้านบาท มันเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้สูง และทำให้ครอบครัวธัญญ่าเป็นผู้มีอิทธิพลในวงการนี้การลงทุนในธุรกิจนี้แสดงถึงความมุ่งมั่นของเธอในการสร้างความสำเร็จและความมั่งคั่งที่ไม่ต้องพึ่งใคร แต่นี่ไม่ใช่ทุกอย่างที่ทำให้ธัญญ่าเป็นผู้มีรายได้สูงและมั่งคั่ง เธอยังมีธุรกิจอาหารเสริมและอาหารที่มียอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแสดงถึงความชาญฉลาด ในการบริหารธุรกิจ และสร้างกำไรธุรกิจความงามก็เป็นช่องทางสำคัญอีกตัวทำให้แม่ของธัญญ่าเป็นผู้มีชื่อเสียง และมีอิทธิพลในวงการนี้อย่างมั่นคง และนี่ยังไม่ใช่ทุกอย่างที่ทำให้ธัญญ่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง และมีรายได้สูงนอกจากธุรกิจแล้ว เธอยังมีงานในวงการบันเทิง ทั้งเป็นพิธีกรรายการและงานอีเวนต์ต่างๆ ทำให้รายได้ต่อเดือนของเธอสูงขึ้นอย่างมาก ทำให้เรารู้สึกทึ่งกับความสำเร็จของเธอที่สามารถทำอะไรหลายอย่าง และทำให้สำเร็จทุกอย่าง แต่นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอึ้งและทึ่งแต่ก็มีคนที่มองว่าเป็นเรื่องปกติหรือไม่ ความสำเร็จของธัญญ่าเป็นเรื่องที่น่าพึงเป็นอันดับหนึ่งในการพูดถึงทำให้เรารู้สึกว่าเธอเป็นผู้มีความสามารถ และมีความมุ่งมั่นในการสร้างความสำเร็จของตัวเองทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองก็สามารถทำได้เช่นกันหรือไม่ ความสำเร็จของธัญญ่าเป็นเรื่องที่น่าพูดถึง และน่าพูดคุยทำให้เราเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่เป็นผลของการทำงานอย่างมืออาชีพ และมีวิสัยทัศน์ชัดเจน คุณคิดยังไงกับความสำเร็จของธัญญ่า คุณเห็นว่าเธอสำเร็จ เพราะเป็นเรื่องปกติหรือเป็นเรื่องที่น่าพูดถึง มาพูดคุยกันในกลางคนเลย